I'm Fund thank you by กองทุนบัวหลวง
สวัสดีครับ นี่คือ I'm Fund Thank you กับเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวมกับผมเสกสรร โตวิวัฒน์จากบลจ.บัวหลวงเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงมุมมองต่อการลงทุนในหุ้นจีนที่จะมาจากผู้จัดการกองทุนที่เขาเลือกลงทุนในหุ้นจีนนะครับ ผู้จัดการกองทุนที่เขาบริหารหุ้นจีนอยู่เนี่ยเขามีมุมมองที่เป็นเชิงบวกต่อหุ้นจีนตอนนี้ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะผู้จัดการกองทุนจาก Allianz Global Investor นะครับ Allianz Global Investor มีออก paper ออกมาฉบับหนึ่งนะครับที่ระบุถึง สิบ เหตุผลที่ควรลงทุนในหุ้นจีน และผมเห็นว่าข้อมูลต่างๆน่าสนใจจึงอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นขอกล่าวถึง Allianz Global Investor ก่อนว่าเกี่ยวข้องยังไงกับกองทุนจีนของบลจ.บัวหลวง คือ Allianz Global Investor เนี่ยเรามีพันธกิจร่วมกันนะครับ เรามีสัญญาและเรามี contract ทำงานร่วมกัน โดยที่ Allianz Global Investor Asia Pacific Limited เนี่ยเป็น Outsource Fund Manager ในกองทุนจีนบางกองของเรานะครับ นั่นก็คือ บี จี เอ็น อี คิว ซึ่งอันนี้ก็หมายรวมถึง บี จี เอ็น เอส เอส เอฟ ที่มีการ feed ลง บี จี เอ็น เอ คิว ด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในตลาด A-share ก็คือ B China เอ อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งลงทุนผ่านกองทุนหลักหนึ่งกองของ Allianz Global Investor ที่ลงทุนในตลาด A-share ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นพันธมิตรที่ทำงานใกล้ชิดกับเรา แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล มีการให้มุมมองเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นจีนกับบลจ.บัวหลวงเรื่อยมา ซึ่ง paper ที่เขาออกมาเนี่ยเขียนว่าเขาสรุป สิบ ข้อที่ควรลงทุนในหุ้นจีน แล้วก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับสำหรับข้อแรกคือข้อที่เขาบอกว่าเทคโนโลยีที่ถูกประเมินค่าของจีนเนี่ยถูกประเมินต่ำเกินไป เขามองว่าจีนเนี่ยมีการก้าวกระโดดด้าน เอ ไอ ที่สูงมาก ทั้งในด้านหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ การขับขี่อัตโนมัติ รวมถึงพลังงานหมุนเวียน แล้วก็ไบโอเทคต่างๆนะครับ นอกจากในแง่ของ supply คุณภาพของบริษัทแล้วก็เทคโนโลยีแล้วเนี่ย ในแง่ของ demand เอง จีนก็เป็นตลาดใหญ่ที่สุดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลกอยู่ที่จีนนะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้นำด้านพลังงานหมุนเวียนด้วย เพราะว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตโซลาร์เซลล์ในโลกใบนี้เนี่ยอยู่ที่จีนครับสำหรับข้อสองเขาพาดหัวว่าอย่าสู้กับธนาคารกลางจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นคำของเขานิดนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลได้เปลี่ยนมาเป็นปักกิ่งพุชนะครับ ที่เน้นการเติบโตที่มากขึ้น มุ่งสร้างเสถียรภาพด้านราคาของสินทรัพย์ มีการเข้าซื้อกองทุน อี ที เอฟ ในประเทศ แล้วก็ธนาคารกลางจีนเองเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นแหล่งเงินกู้สุดท้ายเพื่อพยุงตลาด โดยการขยายสินเชื่อจำนวนมากสำหรับการซื้อหุ้นคืน คือในมุมมองของเขาเนี่ยเมื่อธนาคารกลางจีนเดินนโยบายสอดคล้องกับรัฐบาลจีนที่จะไปแบบนี้เนี่ยนั่นคือการผลักดันให้เกิดการเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องคัดค้านหรือมีมุมมองแตกต่างในเรื่องนี้เลยนะครับ นั่นก็ชัดเจนว่าองค์คาพยพต่างๆของรัฐบาลต่างๆก็จะสนับสนุนตลาดหุ้น คือรัฐบาลจีนและแบงก์ชาติจีนเนี่ยเขาเลือกมาทำในทางนี้เนี่ยมันเป็นการป้องกันความเสี่ยงด้านลบอย่างแข็งแกร่ง พูดง่ายๆก็คือเป็น buffer เวลา ตลาดหุ้นจีนได้รับผลได้รับแรงผันผวนได้รับผลกระทบที่จะตกลงมาเนี่ยก็จะมีรัฐบาลจีนแล้วก็แบงก์ชาติจีนเนี่ยเข้าไปดูแลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นมาตรการต่างๆซึ่งจะออกมาโดยเฉพาะตลาดหุ้น A-share ของจีนก็จะได้รับการดูแลซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทำให้เราคลายกังวลเรื่องของความผันผวนในเชิงลบไปได้เยอะทีเดียวครับ แล้วข้อสามเขาพูดถึงกระแสเงินทุนภายในประเทศครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยคำว่าที่นี่ของเขาหมายถึงตลาดหุ้น A-share คือเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นเนี่ยนักลงทุนในประเทศเป็นผู้กำหนดราคาเป็นหลักเลยเพราะว่านักลงทุนต่างชาติใน A-share เนี่ยมีมีการถือหุ้นเพียงแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ตลาดนะตลาดหุ้น A-share เองจะขึ้นจะลงก็ขึ้นอยู่กับ flow แล้วก็การสนความสนใจของนักลงทุนที่อยู่ภายในประเทศนะครับแล้วตอนนี้นักลงทุนจีนก็กลับเข้าสู่ตลาดหุ้นกันแล้วคือในช่วงที่ผ่านมาหลังโควิดเนี่ยมีเงินฝากส่วนเกินสะสมอยู่ประมาณเจ็ดล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเกิดจากเศรษฐกิจที่อ่อนแอความไม่แน่นอนในการจ้างงานหรือว่าความกังวลด้านเศรษฐกิจแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่มีปัญหาทำให้เม็ดเงินเหล่านี้ถูกเก็บอยู่โดยที่ประชาชนไม่ค่อยกล้านำออกมาใช้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่จะมีโอกาสกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นโดยปริมาณเม็ดเงินมากมายมหาศาลที่จะแบ่งออกมาเข้าตลาดเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจที่จะเป็นแรงผลักดันสู่ตลาดได้และนอกจากนั้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของจีนอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ลดลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในขณะนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการจัดสรรเงินลงทุนเข้ามาในเพิ่มสัดส่วนการลงทุนหุ้นในประเทศที่มากขึ้นด้วยนี่คือสามข้อแรกซึ่งเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของประเทศจีนนะครับส่วนข้อที่สี่และข้อที่ห้าก็เป็นเรื่องของกลไกการจัดการตลาดทุนซึ่งเราเคยได้ยินและเราก็เอ่อเคยนำเสนอมาแล้วหลายๆประเทศหลายๆภูมิภาคก็ใช้วิธีการอย่างนี้ที่จะทำให้ตลาดมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับข้อสี่ก็คือการซื้อหุ้นคืนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การจ่ายเงินปันผลที่สูงขึ้นถ้าเราไปดูข้อมูลตอนนี้เราจะพบว่าบริษัทจีนยกเว้นสถาบันการเงินเนี่ยมีเงินสดรวมกันประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่ในงบดุลเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปริมาณเงินสะสมที่เยอะมากนะครับแล้วก็เทียบเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดหรือหนึ่งในห้าของมูลค่าตลาดณปัจจุบันเลยทีเดียวซึ่งสูงกว่าตลาดโลกโดยส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยเขาได้ดำเนินการเพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นมีมาตรการสนับสนุนต่างๆทำให้เกิดการซื้อหุ้นคืนในตลาด A-share ของจีนในปีที่แล้วเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยครับแล้วก็จำนวนบริษัทที่จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลก็เพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มความน่าสนใจเพิ่ม อาร์ โอ ไอ ของการลงทุนในหุ้นจีนได้มากขึ้น แล้วข้อห้าก็เป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะครับในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของหุ้นในตลาด ปัจจุบันเนี่ยจีนมีการออกหุ้นใหม่นำเสนอหุ้นใหม่ในตลาดที่ลดลงนะครับซึ่งการออกหุ้นจำนวนมากๆแล้วก็เยอะๆโดยที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของคุณภาพหุ้นเนี่ยเคยเป็นปัจจัยลบที่ เกิดขึ้นในตลาดหุ้น A-share มานานนะครับ มาตรการเหล่านี้เนี่ยถูกควบคุมและถูกดูแลมากขึ้น รวมถึงการกำกับดูแลการกำกับดูแลหุ้น ไอ พี โอ ใหม่ที่จะเข้าตลาด มีมาตรการที่เข้มงวดในการคัดกรองมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีกลไกการถอดถอนหลักทรัพย์ที่รุนแรงขึ้น อันนี้เนี่ยก็ช่วยจะปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือว่าหุ้นในตลาดเนี่ยให้มีคุณภาพ ให้มีความน่าสนใจ แล้วก็ให้มีแรงดึงดูดกับนักลงทุนมากขึ้น อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่จะช่วยสร้างสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานของหุ้น ในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งข้อสี่และข้อห้าเนี้ยก็คือกลไกทางตลาดทุนที่จะเพิ่มระดับผลตอบแทน แล้วก็ดูแลคุณภาพของหุ้นในตลาดที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ สิบ ข้อน่าสนใจที่ควรลงทุนในหุ้นจีน สิบ เหตุผลนะครับ ที่ควรลงทุนในหุ้นจีน ซึ่งอันนี้คือ ห้า ข้อแรก สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอในเรื่องราวเท่านี้ก่อน แล้วก็ในตอนต่อไปเราจะนำเสนออีก ห้า ข้อที่เหลือนะครับ ว่ามุมมองของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งมุมมองอีก ห้า ข้อที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของมุมมองต่อ tariff มุมมองต่อประเด็นปัญหาของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดปัญหาในประเทศจีนมายาวนานนะครับ แล้วก็เรื่องมูลค่าหุ้นต่างๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเล่าสู่กันฟังในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ